สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยานะครับสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัล10,000 บาทมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับก็มีความชัดเจนคืบหน้าเรียกได้ว่าน่าจะจบทุกอย่างแล้วนะครับโดยนายกเศรษฐาทวีสินแถลงบทสรุปเรื่องเงินดิจิทัลประเด็นหลักๆที่ชี้แจงต่อประชาชนนะครับก็จะเป็นเรื่องของที่มาเงินนะครับที่จะเอามาแจกกำหนดการแจกเงินนะครับว่าจะเป็นช่วงไหนการลงทะเบียนจะเปิดให้ลงเมื่อไหร่แล้วก็เป็นข่าวดีนะครับเมื่อทางรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังได้ประกาศนะครับเงินดิจิทัล10,000 บาทมีกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะครับสามารถแลกเป็นเงินสดได้โดยการโอนตรงเข้าบัญชีนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนี้กันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์นะครับให้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับถ้าอื่นก็จะได้รับชมคลิปข่าวสารสาระนี้ด้วยนะครับรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ในที่สุดโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับนายกเศรษฐาทวีสินและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็แถลงข่าวแล้วนะครับเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมากับนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทอย่างเป็นรูปธรรมแล้วนะครับซึ่งจากการแถลงก็มีใจความสำคัญ 3 เรื่องด้วยกันนะครับสำหรับประชาชนทุกคนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับเรื่องแรกก็จะเป็นการลงทะเบียนของผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการเรื่องที่ 2 เป็นกำหนดการที่แจกเงินว่าจะได้รับเงินกันเมื่อไหร่นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับอันนี้ก็สำคัญเลยทีเดียวนะครับก็แถลงนะครับมีกลุ่มเดียวที่จะสามารถแลกเงินดิจิทัลเป็นเงินสดได้นะครับโดยผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะครับก็มีอยู่ประมาณ50ล้านคนก็เตรียมลงทะเบียนกันได้เลยนะครับก็ช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับใช้เวลาลงทะเบียนก็3เดือนนะครับโดยเงื่อนไขที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับเงื่อนไขการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับรัฐบาลก็จะใส่เงิน 10,000 บาทก้อนเดียว ให้กับประชาชน50ล้านคนภายในไตรมาสที่4หรือประมาณเดือนตุลาคมปี2567นี้นะครับแล้วก็อายุ16ปีขึ้นไปณเดือนที่ลงทะเบียนนะครับไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีนะครับภาษีและไม่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ สำหรับการใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นประชาชนกับร้านค้านะครับใช้จ่ายเชิงพื้นที่ระดับอำเภอนะครับก็ทั้งหมดนะครับใครอยู่ที่ไหนก็ใช้ที่นั่นโดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้นกลุ่มที่2ระหว่างร้านค้ากับร้านค้านะครับไม่กำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายเชิงพาณิชย์นะครับพื้นที่ระหว่างร้านค้ากับร้านค้าในระดับอำเภอขนาดของร้านค้าการใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบนะครับ วิธีการใช้จ่ายนะครับรัฐบาลจะพัฒนาแอปขึ้นมาเองนะครับโดยสำนักงานรัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนนะครับร่วมพัฒนากับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ED พัฒนาซูเปอร์แอปนะครับอันนี้ก็น่าจะยืนยันนะครับว่าใช้งานผ่านแอปที่ชื่อว่าซูเปอร์แอปนะครับและใครนะครับสามารถแลกเงินดิจิทัลเป็นเงินสดได้ก็มีอยู่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับโดยการโอนตรงเข้าบัญชีโดยก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นและต้องมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับสำหรับคุณสมบัติของร้านค้าที่ถอนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับจะต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นก็คือ 1. ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ 2. ภาษีเงินได้นิติบุคคลและภาษีเงินได้นิติบุคคลธรรมดาหรือผู้มีรายได้พึงประเมินและเป็นผู้ประกอบการอาชีพค้าขายการถอนเงินสดถอนทันทีไม่ได้นะครับต้องถอนหลังจากที่ใช้จ่ายรอบที่2เป็นต้นไปนะครับลดความเสี่ยงทุจริตเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็ไปฟังนายกนะครับและคลังแถลงเรื่องการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทกันได้เลยนะครับ
กราบเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้รัฐบาลมีความยินดีที่จะประกาศให้พี่น้องประชาชนทราบว่านโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล เป็นนโยบายที่จะยกระดับเศรษฐกิจทั้งระดับประเทศและระดับประชาชน ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว รัฐบาลได้ใช้ความพยายามสูงสุด ฟันฝ่าอุปสรรคและข้อจำกัดทั้งหลายจนวันนี้ได้มาถึงวันที่รัฐบาลสามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน ส่งมอบนโยบายที่จะพลิกชีวิตพี่น้องประชาชนได้และที่สำคัญ เป็นไปตามตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการ รวมทั้งอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด โดยประชาชนและร้านค้าจะได้ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนได้ในไตรมาส 3 และเงินจะส่งตรงถึงพี่น้องประชาชนในไตรมาส 4 ปีนี้ นโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการใส่เงินในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่ให้หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจ ให้ถึงฐานรากเกิดการจับจ่ายใช้สอย ยกระดับชีวิตคุณภาพชีวิตและสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจ ที่จะขยายการลงทุนขยายกิจการเกิดการผลิตสินค้าที่มากขึ้น นำไปสู่การจ้างงาน สร้างอาชีพและเกิดการหมุนเวียนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจซึ่งรัฐบาลก็จะได้รับผลตอบแทนคืนมาในรูปแบบของภาษี อันจะเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศเป็นการเตรียมความพร้อมของประเทศให้เข้าสู่เศรษฐกิจสมัยใหม่ และเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างความโปร่งใสให้กับกลไกการชำระเงินของระบบเศรษฐกิจและรัฐบาล โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่และช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพ ตลอดจนยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเช่นกลุ่มเปราะบางกลุ่มเกษตรกรเป็นต้น เพื่อให้ประชาชนและชุมชนมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจและสามารถพึ่งพาตนเองได้ รวมทั้งจะเป็นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและยังก่อให้เกิดนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีดิจิทัล อันจะเข้ามาเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมอีกด้วย ในส่วนของความคุ้มค่าของการดำเนินงานโครงการจะให้สิทธิ์แก่ประชาชน จำนวน 50 ล้านคนผ่านดิจิตอลวอลเล็ตวงเงิน 500,000 ล้านบาทและกำหนดให้ใช้จ่ายในร้านค้าที่กำหนดซึ่งจะเป็นการเติมเงินลงสู่ฐานราก จะส่งผลต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจไทยประมาณร้อยละ 1.2 ถึงร้อยละ 1.6 จาก กรณีฐานทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรายละเอียดเงื่อนไขของโครงการ รัฐบาลจะดำเนินโครงการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 โดยกระบวนการต่างๆต้องเป็นไปตามกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องและต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้การดำเนินการโครงการจะต้องเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรอบคอบและระมัดระวังเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนโดยรวมตลอดจนรักษาวินัยการเงินการคลัง ของรัฐอย่างเคร่งครัด สำหรับรายละเอียดของการดำเนินโครงการเรื่องแหล่งเงินที่มา และ จะขอให้ท่านปลัดกระทรวงการคลังเป็นผู้ชี้แจงและประเด็นเงื่อนไขข้อกำหนดและการพัฒนาระบบ ของรายละเอียดของโครงการรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์จะเป็นผู้ชี้แจงครับขอบคุณครับ
ครับในส่วนการประชุมในวันนี้คณะกรรมการได้มีการให้ความเห็นชอบในหลายประเด็นนะครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของสาเหตุและความจำเป็นในการดำเนินโครงการ ซึ่งคณะกรรมการได้ให้ความเห็นชอบว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2567 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในระดับต่ำกว่าศักยภาพอีกทั้งยังมีแนวโน้มเติบโตลดลงเมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมา เศรษฐกิจไทยยังคงเผชิญกับความท้าทายจากทั้งในและนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านภูมิรัฐศาสตร์การฟื้นตัวของรายได้ประชาชนที่มีความเหลื่อมล้ำจากชุดหลังจากช่วงโควิด -19 ปัญหาหนี้ครัวเรือนและภาระดอกเบี้ยที่สูงขึ้นซึ่งบั่นทอนด้านกำลังซื้อของประชาชนประกอบกับภาวะเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวช้า รัฐบาลจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการเพื่อเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้กระจายตัวไปสู่ท้องถิ่นและชุมชน โดยมีขอบเขตและเงื่อนไขที่เหมาะสมกับบริบทเศรษฐกิจในปัจจุบันควบคู่กับการระมัดระวังและป้องกันความเสี่ยงทางด้านการคลังรวมถึงมีแนวทางในการช่วยลดผลกระทบดังกล่าวเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนโดยรวมตลอดจนการรักษาวินัยทางการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้คณะกรรมการได้วางแนวทางการดำเนินโครงการและรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆไว้ดังนี้ครับ1นะครับกลุ่มเป้าหมายครับประชาชนจำนวนประมาณ50ล้านคนโดยจะมีเกณฑ์ได้แก่ผู้มีอายุเกิน16ปี ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษี และมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทอันนี้เป็นเกณฑ์เดิมที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ 2. เงื่อนไขการใช้จ่ายครับแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกคือการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าโดยใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ โดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้นอันนี้มีความเปลี่ยนแปลงนะครับในรอบแรกการใช้จ่ายเราจะกำหนดเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจไปถึงฐานรากจะกำหนดให้ใช้จ่ายได้เฉพาะร้านค้า ในไซส์ที่มีขนาดเล็กเพื่อให้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดใน เวลาต่อไปกลุ่มที่2ครับการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าจะไม่มีกำหนดเงื่อนไขในเรื่องของเชิงพื้นที่และขนาดของร้านค้าระหว่างร้านค้ากับร้านค้าที่จะมีการแลกเปลี่ยนทั้งนี้ การใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบครับโดยส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงคือรอบที่1ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้น 3ครับสินค้าทุกประเภทสามารถใช้จ่ายผ่านโครงการได้ยกเว้น สินค้าอบายมุขน้ำมัน บริการและออนไลน์ รวมถึงสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดขึ้นนะครับ4ครับ สำหรับการใช้จ่ายภายใต้โครงการจะใช้ระบบที่พัฒนาขึ้นเองโดยหน่วยงานของภาครัฐได้แก่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมโดยมีเป้าหมายเพื่อให้เป็นซูเปอร์แอปของรัฐบาลโดยการใช้งานจะพัฒนาให้สามารถใช้จ่ายได้กับธนาคารอื่นๆในลักษณะ Open Loop ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดทำของภาครัฐโดยรัฐบาลจะดำเนินโครงการให้เป็นไปอย่างรอบคอบโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ตามกฎหมาย 5 ครับ คุณสมบัติของร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ใน3ประเภท1คือภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT 2 คือภาษีเงินได้นิติบุคคล CIT และ3คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา PIT เฉพาะผู้มี เงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากรคือเป็นประชาชนผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายเท่านั้นนะครับ ส่วนการ ถอนเงินสดนะครับร้านค้าจะไม่สามารถถอนเงินสดทันทีได้หลังประชาชนใช้จ่ายแต่จะถอนเงินสดได้ต่อเมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่2เป็นต้นไป นะครับต้องใช้จ่ายก่อนอีกหนึ่งรอบ ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงของการทุจริต ในเรื่องของโครงการและ เพิ่ม ผลที่จะเกิดกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ ข้อ 6 ครับสำหรับระยะเวลาในการดำเนินโครงการประชาชนและร้านค้าสามารถเข้าร่วมโครงการได้ภายในไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 และจะเริ่มใช้จ่ายได้ภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 ข้อ 7 ครับ เพื่อป้องกันการทุจริตภายใต้โครงการคณะกรรมการได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการด้านการตรวจสอบการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการโดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานมีผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ เป็น กรรมการ และที่ประชุมครับได้มีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยมีผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นประธาน มีหน้าที่ในการกำหนดเงื่อนไขรายละเอียดโครงการและระบบให้สอดคล้องตามเงื่อนไขและเป็นไปตามระเบียบกฎหมายและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง นะครับ รวมถึงการประสานงานและการประชาสัมพันธ์โครงการในประเด็นต่างๆด้วย ทั้งนี้ครับวันนี้คณะกรรมการได้มีมติเห็นชอบในรายละเอียดทุกประเด็นที่ได้นำเรียนและมอบหมายให้กระทรวงการคลังในฐานะเลขานุการและกรรมการนำมติที่ได้รับความเห็นชอบเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไปภายในเดือนเมษายนนี้ครับ ขอบคุณครับ
ก็สำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทมาแน่ 100% นะครับเตรียมรับเงินหมื่นกันได้เลยนายกประกาศชัดเจนได้เงินแน่นอนเตรียมลงทะเบียนในช่วงเดือนมกราคม 2567 นี้ระยะเวลาลงทะเบียนก็ประมาณ 3 เดือนนะครับหลังจากได้รับสิทธิ์เงินจะโอนนะครับรอบแรกประมาณเดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปอายุ 16 ปีณวันลงทะเบียนก็มีสิทธิ์ได้เงินเช่นกันนะครับและมีกลุ่มเดียวที่สามารถแลกเงินดิจิทัลเป็นเงินสดได้ก็คือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการและอยู่ในระบบเสียภาษีเท่านั้นนะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดก็รับชมในคลิปเต็มกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้คิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันไปได้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับจะไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ